สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยก็แต่งหน้าในลุคเบาๆนะคะ everyday ของปุ๋ยเลยนะคะ คือไม่ต้องลงอะไรมากนะคะ และตัวที่ทำให้หน้าเป็นแบบนี้นะคะ หน้าเงาแบบนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นกันแดดยูรินะคะ ที่ตอนนี้นะคะกำลังดังเลย เคยดังจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ คืออยากจะบอกอีก item หนึ่งวิธีหนึ่งนะคะ คือมันสามารถทาทับได้ระหว่างวันนะคะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันทาได้จริงไหมนะคะ ปุ๋ยจะทาให้ดูนะคะ เนื้อครีมนะคะ ก็เหมือนเดิมเป็นเนื้อครีมกึ่งเซรั่มที่เคยบอกกันเป็นประจำนะคะ นี่ทาไปอย่างนี้เลยจ้า คือของเขามันบางเบาไม่อุดตันนะคะ แล้วก็ทาแบบนี้ ชอบทาเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะกันแดดได้จริงนะคะ เพราะคนที่ไม่ทากันแดดอะตอนนี้อาจจะไม่เห็นอะไรนะคะ แต่ว่าอนาคตอะการเป็นฝ้าเนี่ยมันจะเกิดได้ง่ายกว่าคนที่ทากันแดดนะคะ ปุ๋ยจึงทาเยอะๆนะคะ นี่เป็นไง แล้วมันก็จะฉ่ำ หน้ามันจะฉ่ำขึ้นขาวขึ้นด้วยนะ และเห็นปะ แก้มยังแดงอยู่นะคะ ทาทับได้เลย แก้มแดง แก้มเงา แก้มฉ่ำ นี่ แบบนี้เลย เฮ้ย แล้วก็ไม่ต้องทาแป้งทับด้วยอ่ะ เลิศปะล่ะ คือแบบว่าถ้าเกิดว่าอยากได้หน้าฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทาแป้งทับได้เลยนะคะ อาจจะดูแบบมันแต่จริงๆไม่ใช่ รอให้ครีมมันเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็จะฉ่ำแบบนี้ทั้งวันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะคะ ทาแป้งฝุ่นลงอีกนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะพอแบบว่าไม่ให้มันมันนะคะ แล้วก็จบเลย คือทาทับได้ มาบอกแค่นี้แหละค่ะ อีกหนึ่งไอเทมดีนะคะ ตัวนี้เลยกันแดดหน้ายูรินะคะ brightening ด้วย บำรุง มีสารบำรุงด้วยนะคะ ตัวนี้ 390 บาทนะคะ ถูกมากเลย โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ